สวัสดีค่ะหมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะวันนี้หัวข้อของเราก็คือคิดว่าเพื่อนไม่ชอบเราจะทำยังไงดีนี่หลายๆคนคงประสบปัญหานี้เหมือนกันใช่ไหมรู้สึกว่าเอ๊ะคนนั้นมัน ไม่ค่อยมองหน้าเราหรือว่าไม่ค่อยสบตาเราหรือว่าหน้าบึ้งใส่เราเนี่ยเขาไม่ชอบเราหรือเปล่านะคะก่อนอื่นต้องตั้งคำถามอย่างนี้ค่ะไอ้นั่นน่ะคือสิ่งที่เราคิดหรือว่ามันคือสิ่งที่มันเป็นจริงค่ะการคิดเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกคือการคิดแบบสุดขั้วการคิดแบบสุดขั้วคือสมมุติว่าเพื่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็ให้เรายืมยางลบมาตลอดแล้วพอวันหนึ่งเขาไม่ให้ยืมเนี่ยเราก็ไปคิดอคติกับเขาแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ชอบเราหรือว่าเขาเนี่ยต้องเกลียดขี้หน้าเราแน่เลยถึงไม่ให้เรายืมยางลบทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็ให้เรายืมดีๆอยู่นะคะอันดับต่อไปก็คือการคิดแบบคาดหวังคิดแบบคาดหวังอย่างเช่นคาดหวังว่าถ้าเราให้เพื่อนกินไอติมแล้วครั้งหน้าเพื่อนจะต้องแบ่งไอติมเราทั้งที่มันไม่จำเป็นว่าถ้าเราคิดแบบนี้คนอื่นจะต้องคิดแบบเดียวกับเราใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราคาดหวังเนี่ยก็อาจจะทำให้เราผิดหวังได้ถ้าเพื่อนไม่ชอบเราจริงๆทำยังไงเพื่อนเนี่ยนะคะน้องเพื่อนที่ดีเนี่ย เขาต้องเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีความทุกข์น้อยลงถูกไหมคะถ้าเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขช่วยกันเรียนสนับสนุนกันอันนี้คือเพื่อนที่ดีที่น้องควรจะรักษาไว้แต่ว่าถ้าเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าโหทำไมมันชีวิตมีความทุกข์จังเลยวะโหทำไมเพื่อนคนนี้นินทาเราบ่อยจังเลยวะหรือว่าเราจะทำอะไรก็พูดไม่ดีใส่เราอยู่นั่นแหละ เพื่อนแบบนี้บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียกเขาว่าเพื่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยสนับสนุนความฝันเราแล้วก็ยืนเคียงข้างเราแต่ว่าคนที่คอยทำลายความฝันคนที่บอกว่าไม่ชอบเรานินทาเราบางทีเนี่ยน้องเขาอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่เราต้องเอาใจใส่เราอาจจะต้องมาคิดใหม่ว่าเราเนี่ยยังควรจะเรียกเพื่อนคนนี้ว่าเพื่อนอยู่ไหมเรายังจะคบคนคนนี้ว่าเพื่อนอยู่ไหมการเลือกเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเขาเลือกเรานะคะไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเราก็เป็นหรือไม่อยากเป็นก็ไม่เป็นแต่เราเนี่ยยังเลือกเขาอีกด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาการเลือกของทั้งสองฝ่ายถ้าเรายินดีที่จะตกลงเป็นเพื่อนกันมันก็ควรเป็นทั้งสองฝ่ายน้องๆลองดูว่าจะเอาข้อคิดในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้กับสถานการณ์ของน้องๆอย่างไรนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็ครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปตอบคำถามเหมือนเดิมค่ะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย